สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 23 นะครับกรกฎาคม 2568 นะครับ แนวทางของเราลาวสตาร์นะครับพี่ๆลาวสตาร์ผมให้ 9 กับ 5 นะครับผลที่ออก 8 7 9 กับ 36 นะครับเนาะมาเลขเรียงเลยนะครับของเรา 97 ไม่มีนะครับเน้น 91 เข้ามาไอ้97 เนาะ 5 ไม่มาใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 79 มาแค่เด่นรองนะครับ ลาวสตาร์ VIP ให้ 0 กับ 4 ผลที่ออก 1 4 3 กับ 05 ก็ตัวเด่นเนี่ยมาทั้ง 2 เลยเนาะ สายเจาะนะครับใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 05 ตรงๆ เน้นๆ ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 43 นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรเนาะก็ว่าให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับวันนี้ 3 มาแค่ตัวเดียวเนาะวันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP นะครับสายวิ่งสายรูด ส่วนวันที่ 23 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 4 นะครับ รูดที่ 4 4 3 4 6 4 7 8 3 8 6 8 7 3 ตัวนะครับ8 4 3นะครับ4 3 4 6 8 7เนาะ สำหรับในรอบเช้านะครับไม่ใช่รอบเช้าในลาวสตาร์นะครับ ส่วนในรอบ VIP ให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 รูดไปที่เลข 8 นะครับ 80 84 85 20 24 25 3 ตัว 285 นะครับ นะครับผมจับประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ